สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ครับ ก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ของสัปดาห์ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์นะครับ เพราะทุกวันเสาร์หยุดหยุดครับ หยุดพักผ่อนสมองนะครับ สัปดาห์ที่แล้วฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี แตกสามตัวนะครับ ฮานอยพิเศษไม่แตกนะครับ สัปดาห์ที่แล้ว ก็ลุ้นกันต่อครับเมื่อวานฮานอยพิเศษออก สองหนึ่งเจ็ดสามสี่ ครับ เช้านี้ฝนแซะแต่เช้าเนาะ ฝนแซะแต่เช้า ก็บ้านหอยทากมาจากไหนไม่รู้ครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่อุทัยสิบกว่าปีแล้วเพิ่งมาเจอหอยทากปีนี้เยอะมากนะครับ ก็ไปดูจาก YouTube มา กำจัดหอยทากด้วยเกลือครับ แน่นอนชะงัดมากครับ น้องโอ้โห มันกัดต้น มันกัดต้นไม้ กัดใบไม้ สารพัดครับ กระดาษยังกินนะครับ แล้วก็วันจะได้ฟังคือ วันนั้น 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 วันนั้นซื้อยากันยุงอย่างแรงๆ ขวดแรงๆ ชื่อไอ้ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ ที่แรงๆอ่ะ สรุปแล้วหอยทากกินครับ ไม่เป็นไรครับ <laughs> อ่า วันนี้เด่นสุดแปดครับ อยากจะพูดพอดีไง ต้องขออภัยครับ อยากจะเล่าอะไรให้ฟังด้วยไง ก็เลยเล่าไป <laughs> ลองเก้าครับ หอยทากกินยากันยุงที่แรงๆครับ ยี่ห้อนะผมจำไม่ได้ที่กล่องสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ไม่ตายครับ อร่อยครับ มันกินหมดเกือบขวดนะครับ หนึ่งแปดสี่แปด เจ็ดแปดครับ หนึ่งเก้า สี่เก้า แปดเก้าครับผม ร้อยเก้าครับ เก้าหนึ่งแปด เก้าสี่แปด เก้าเจ็ดแปด เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าสี่เก้า เก้าสี่สี่ เก้าแปดเก้า เก้าแปดแปด ครับ สำหรับฮานอยพิเศษได้ประมาณนี้ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม เมื่อเมื่อวานไหลสี่เนาะ เมื่อวานไหลสี่หมดครับ แล้วก็เมื่อวานไหลสี่หมด สามสี่ห้าสี่สี่ศูนย์สามสี่ ก็ใครเล่นฮานอยหลังๆก็ลองดูฮานอยแรกๆเป็นหลักแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ